ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับผม ขนมจีน น้ำซาวน้ำปลาร้าครับพี่น้อง อ๋อไม่ได้พ่อพี่พ่อน้องหลาย <laughs> มือหลายเว้นแล้วพี่น้อง มื้อนี้ว่างหยุดจากงานครับผม แซ่บๆน้ำกันเด้อครับผม น้ำปลาร้านัวครับ อาจได้ยินเสียงรถหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอดีปั่นเสื้อผ้าไว้ <laughs> เกี่ยมกับผักบุ้งมากันนะจังใด <laughs> เนาะ ซาได้ซาเอาน้ำ <laughs> หยุดสามมื้อพี่น้อง ว่าสิกลับบ้านหาลูกก็บ่ได้กลับ เมียเพิ่นลางานบ่ได้ <laughs> กินกับปุ่นเศร้าจังสิเนาะ ขึ้นฮอดกับปุ่น บีบใบใหม่เนาะบ้านเฮา <laughs> เป็นคนมักน้ำนะจังน้อยพี่น้อง <laughs> อืม ใส่ลงไป พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่กับมาเด้อครับผม แซ่บๆน้ำกันครับ อืม กินผักหลายๆมีวิตามิน <laughs> สายตา <laughs> เห็นสายตา สั้นๆจังสิ ใส่แว่นพี่น้อง บ่ได้สั้นตั้งแต่เกิดได้อพี่น้อง สั้นตอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ติดหนังจีน ติดหนังซีรีส์ตะกี้ เบิ่งเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> ปิดไฟ เกรงใจหมู่ร่วมห้องเนาะ ปิดไฟไว้แล้วก็เปิดตั้งแต่ คอมนั่งเบิ่งอยู่หน้าจอคอมเบิดมื้อเบิดคืน สายตาเสียเลย จวดจวดจวด ข้าวปุ้นนี่ <coughs> ลวกกินกับกระแซ่บเพื่อนพี่น้อง ข้าวปุ้นลวกแน่ผักกันจองแน่ดิลวกใส่กัน แซ่บ เอาหยัง เอาช้อนตักเอาเลยมันจังคัก <laughs> อืม อ่ะ เอาคำกันพี่น้อง <coughs> เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ามาคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่น้องสิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับพี่น้อง การกินอาจสิบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม <coughs> ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชม ผมมาโดยตลอดนะครับผมจนฮอดคุมื้อนี้ หลังๆมาก็ลงคลิปแน่บ่ได้ลงคลิปแน่จังได้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม